สวัสดีเจ้าทุกคน มีใผชอบกิ๋นฟักแก้วเหมือนคนเมืองเหนือพ่องเจ้า ฟักแก้วหรือว่าฟักทองนะเจ้า ทำได้หลากหลายเมนูนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นผัด แก๋งเนาะ หรือจะนึ่งกับน้ำพริกก็ลำขนาดเลยเจ้า แต่วันนี้คนเมืองเหนือจะปามาแป๋งอบบ่าฟักแก้วเจ้า เมนูนี้นี่มันหอมหวานมันนะเจ้า อร่อยขนาดเลย ใผตี้ยังบ่เกยลองก็ลองดูได้นะเจ้า ก่อนอื่นเฮาก็จะมาปอกบ่าฟักแก้วกั๋นก่อนนะเจ้า เฮาก็จะผ่าฟักแก้วออกเป๋นกลีบๆประมาณนี้นะเจ้า แล้วเฮาก็ก้อยเอามีดปอกเปลือกมันออกกำน้อยกำน้อยนะเจ้า ระวังมือตวยนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำหื้อสะอาดเนาะ แล้วเฮาก็พักไว้หื้อมันสะเด็ดน้ำก่อนนะเจ้า พอสะเด็ดน้ำดีแล้วเฮาก็ก้อยเอามีดมากกเกิ่งเจ้า ผ่าหื้อมันเป๋นชิ้นเล็กๆนะเจ้า น้อยๆหน่อยนะเจ้า มันจะได้ปันสุกนะเจ้า ก้อยผ่าไปนะเจ้า อันนี้ก็ระวังมือตวยนะเจ้า ผ่าบ่าฟักแก้วแล้วนะเจ้า เฮาก็เตรียมตั้งกระทะนะเจ้า เฮาก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะเจ้า เติมเกลือแล้วก็น้ำต๋าลลงไปตวยนะเจ้า เปิดไฟตั้งหื้อฮ้อนเลยนะเจ้า น้ำต๋าลนี่กะเอานะเจ้า ต๋ามความชอบเลยเจ้า มักหวานก็ใส่นักได้เจ้า บ่มักหวานก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า เมนูนี้เนาะ แล้วเฮาก็เอาฟักแก้วตี้เฮาตัดแล้วนะเจ้า เป๋นชิ้นๆประมาณนี้ใส่ลงไปเลยเจ้า แล้วก็กวนไปกวนมาหื้อมันเข้ากั๋นดีๆสักกำเนาะเจ้า ถ้าเข้ากั๋นดีแล้วเฮาก็จะปิดฝาละไว้นะเจ้า อบละไว้จ๋นฟักแก้วมันสุกเลยเจ้า อบไปเมินๆเลยนะเจ้า หื้อมันแห้ม มันก็จะหอมอ่าน้ำต๋าลกับก้นหม้อแหมสักหน่อยนะเจ้า เปิดดูได้นะเจ้า อ่อยน้ำต๋าลไปแหมนิดหน่อยก็ได้เจ้า แล้วแต่ความชอบเลยนะเจ้า พอมันสุกแล้วหน้าต๋าก็จะเป๋นประมาณนี้นะเจ้า ก็ตักใส่จานเลยเจ้า เมนูนี้จะเป๋นของกิ๋นเล่นก็ลำนะเจ้า หรือว่าใผจะใส่กะทิลงไปตวยเป๋นของหวานก็ลำขนาดเลยเจ้า มาเจ้า มาจิมตวยกั๋นเลยเจ้า รสชาติจะหวานมันเก็มๆแหมหน่อยนะเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า ลองไปทำกั๋นดูได้นะเจ้า กับข้าวเหนือทำง่ายๆ ลำแต๊ๆเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดต๋ามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนเมืองเหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า